เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผม MEJACK และวันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับผมสำหรับสายฟรีโดยเฉพาะอันเองก็ วันนี้ก็จะมา แนะนำการแต่งตัวสายฟรีนะครับผมว่าเฮ้ย สายฟรีเนี่ยก็สามารถแต่งตัวเท่เหมือนสายเติมได้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนั่นเอง แล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่า ครับผมก็เซตแรกนะครับผมที่ผมจะแนะนำก็คือเป็น เซตหัวขาวทองนะครับผมที่ ฟรีทั้งตัวนั่นเองนะครับต่อสวรรค์ แมสก็ ฟรีนะครับผมแลกฟรีได้เหมือนกัน เสื้อOrigin Summer นะครับกางเกงก็เป็นกางเกงขาสั้นสีส้ม แล้วก็ เขาเรียกไงรองเท้าแตะนะครับผม หรือว่าจะใส่รองเท้าแตะอันนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยรองเท้าแตะที่เป็นเซตมันนะครับ อะไรประมาณนี้ก็จะได้แล้วนะครับเป็นเซตหนึ่งก็ หล่อๆเท่ๆเลยนั่นเองที่2นั่นเองเซตที่2เนี่ยก็จะเป็นการใส่เสื้อเล่นไลท์ที่มันแจกฟรีนั่นเองนะครับผมแล้วก็ หน้ากากที่แจกฟรีสำหรับถ้าใครที่แบบว่าเก็บทันนั่นเอง หัวก็ใช้หัวขาวทองเหมือนเดิมนะครับผม นี่เสื้อก็เป็นเสื้อเล่นไลท์นะครับนี่แล้วก็หน้ากากนี้ แล้วก็กางเกงนะครับเป็นกางเกงแมงป่องดำนะครับผม แล้วรองเท้าเนี่ยครับบูบิดลุยไซนะครับผมหรือจะเป็นรองเท้าแตะอันนี้ก็ได้นั่นเอง ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นอีกเซตนะครับที่ ใส่เป็นหมวกเจ้าพ่อนั่นเองนะครับหมวกเจ้าพ่อนี่ก็ ตอนนี้ก็ได้จะขายราคาปกติแล้วนั่นเองตามที่ไปดูอัปเดตก็ เซตนี้เนี่ยก็จะเป็นหมวกเจ้าพ่อหน้ากากขาวนะครับผมหน้ากากขาวเนี่ยก็จะมีแบบตอนที่เวลขึ้นนะครับมันก็จะบางทีมันก็มีกล่องให้แล้วก็มีโอกาสสุ่มได้นั่นเอง แล้วก็เสื้อนะครับเป็นเสื้อยืด EVOS นะครับใช้ FF ที่แข่งผ่านมาล่าสุดแล้วก็กางเกงเป็นกางเกงเจ้าพ่อนะครับผมลายสวยๆเลย แล้วรองเท้าแตะนั่นเอง เอาละฮะเดี๋ยวก็นี่ก็เป็นเซตสุดท้ายของ EP นี้นั่นเองก็จะเป็นเซตเหมือนเป็นแต่งตัวตลกๆนะครับผมก็ของพวกนี้ก็สามารถแลกได้นะครับผมในแรงนั่นเองแล้วก็ หน้ากากอันนี้ผมแนะนำแล้วก็ เสื้อนะครับเสื้อนักโทษนะครับสีส้มหรือ จะใส่นักโทษสีนี้ก็สีดำก็ได้นั่นเอง กางเกงนี่ก็เป็นกางเกงขาสั้นนะครับผมแล้วก็รองเท้าที่จะเป็นรองเท้าแตะหรือจะเป็นรองเท้าแตะอันสีนี้ก็ได้ เหมือนกันนั่นเอง โอเคครับผมก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนั่นเองก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นั่นแหละsubscribe ด้วยเองก็มีเท่านี้นะครับผมเจอกัน